วันนี้ผมมาเจอน้องแคมรี่นะ เป็นดาราสบายดีหลวงพระบางจำกันได้ไหม งามเนาะสปป.ลาวได้ <laughs> ตอนนี้ผมเดินเข้ามาในงานนะครับผมเจอบูธแรกเลยครับของกระทรวงนะเป็นบูธของกระทรวงแถลงข่าววัฒนธรรมการท่องเที่ยวของสปป.ลาวครับทำให้ทุกคนได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารก่อนเลยล่วงหน้าเลยใช่ไหมครับ
แม่นแล้ว
อ๋อบูธนี้เป็นของกระทรวงเลยนะเราเข้ามาถึงเราเจอบูธกระทรวงก่อนเลย เห็นไหมครับว่าเรานะไทยกับลาวเราติดกันเลยนะบูธเราชนกันเลยนะฮะเอาเข้ามาถึงลาวแล้วเนี่ยเรามาไทยนะแล้วขณะเดียวกันจากไทยแล้วเนี่ยก็ไปลาวนะใกล้ๆกันเลยนะ และนี่นะฮะเป็น symbolic อันหนึ่งนะก็คือสปป.ลาวนะครับนั่นคือแต่ละชุดมาในชุดชนเผ่านะฮะ represent ความเป็นลาวในแต่ละชนเผ่านะซึ่งแต่ละคนนี้แต่งตัวแบบงามหลายๆเลยจริงๆ วันนี้ผมอยู่ที่นครหลวงเวียงจันทร์สปป.ลาว และวันนี้เกิดการประชุมครั้งใหญ่ของสปป.ลาว Asian Tourist Forum 2024 นั่นเอง การประชุมเชิงการท่องเที่ยว เพราะว่าสปป.ลาวได้เปิดปีการท่องเที่ยว 2024 Visit Lao Year ครับข้างหลังผมนี้นะครับนี่คือบูธของกระทรวงแถลงข่าววัฒนธรรมการท่องเที่ยวของสปป.ลาวนะครับมีผู้ร่วมเข้ามาสนับสนุนเนี่ยอยู่ประมาณร่วม 20 กว่าบริษัทนะครับไม่ว่าจะเป็นบริษัทการท่องเที่ยวถึง 3 บริษัท แล้วก็โรงแรมห้างร้านนะครับเข้ามาเพื่อให้ information กับนักท่องเที่ยวครับซึ่งเราจะเห็นว่าทุกๆประเทศนะตอนนี้เข้ามาในกลุ่มของอาเซียนนะ และตอนนี้นะครับผมอยู่ที่บูธประเทศไทยไทยแลนด์นะเราจะเห็นว่าข้างหลังนี้เราจะเป็นสปป.ลาวกับไทยนี่ติดกันเลยนะและนี่ฮะเข้ามาถึงในบูธเดียวนะคุณสามารถเข้ามารับรู้ได้เลยนะทั้งประเทศไทยมีอะไรบ้างนี่โบชัวนะคุณจะไปไหน คุณจะไปพัทยา คุณจะไปภูเก็ตเชียงใหม่เชียงรายนะฮะไม่ว่าจะเป็นในสถานที่ท่องเที่ยวนะนั่นสามารถที่ว่าไม่ใช่ในโลกอินเทอร์เน็ตอย่างเดียวนะ เข้ามาที่บูธนี้คุณเที่ยวได้ทั่วประเทศไทยเลย ถ้าเกิดว่าเรามองด้านข้างไปเราจะเห็นมาเลเซียนะฮะแล้วแต่คนก็เข้ามาเพื่อหา information นะครับแล้วก็ตรงไปนั้นก็จะเป็นอินโดนีเซียนะฮะข้างหลังผมจะเป็นเวียดนาม ฝั่งซ้ายนั้นจะเป็นฟิลิปปินส์นะครับ แต่ละ บูธแต่ละประเทศเนี่ยเพื่อเข้ามาร่วมกันให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องการท่องเที่ยวครับไม่ว่าคุณจะไปท่องเที่ยวที่ไหนนะฮะขณะเดียวกันมันเปรียบเสมือนว่าอาเซียนนี่สามัคคีการร่วมมือกันครับเพื่อให้แต่ละคนได้รับรู้ถึงเรื่องการท่องเที่ยวครับไม่ใช่เพียงแค่ในสปป.ลาวอย่างเดียว คุณสามารถเข้ามารับรู้ได้ถึงเมืองไทย ฟิลิปปินส์มาเลเซีย อินโดนีเซีย เวียดนามบรูไนนะครับแล้วขณะเดียวกันนะตอนนี้ทางด้านผู้นำของแต่ละประเทศเขากำลังประชุมกันอยู่นะครับที่แลนด์มาร์คหรือที่โรงแรมดอนจันนะครับณตอนนี้เขากำลังประชุมกันอยู่ครับเกี่ยวกับเรื่องการท่องเที่ยวร่วมกันระหว่างอาเซียน เพื่อทำให้ประเทศชาติทั้งหมดของกลุ่มอาเซียนนี้แข็งแรงครับวันนี้นะครับผมโชคดีมากๆเลยครับมาเจอท่านมณีสาครครับจากกระทรวงแถลงข่าววัฒนธรรมและการท่องเที่ยวของสปป.ลาวนะฮะซึ่งนำพาผมเข้าไปในทุกๆแขวงเลยทำความรู้จักสปป.ลาวให้เยอะมากขึ้นและณวันนี้เป็นวันพิธีเปิดกองประชุมอาเซียนนะครับของปี 2024 สบายดีครับท่าน
เจ้า สบายดี
โดยเป็นยังไงบ้างครับปีนี้จัดงานใหญ่โตมากๆเลย
เจ้า ก็ถือว่าเป็น ปีที่ ໜັກພໍສົມຄວນເນາະສຳລັບ ສປປ ລາວ ຄືເຮົາສຳລັບການທ່ອງທ່ຽວນີ້ເຮົາຈັດຢູ່ສອງງານໃຫຍ່ເນາະ ກໍຄືການຈັດເປີດປີທ່ອງທ່ຽວລາວ 2024 ແລ້ວກໍມີການຈັດງານກອງປະຊຸມລັດຖະມົນຕີທ່ອງທ່ຽວອາຊຽນ ແລະກໍງານວາງສະແດງທ່ອງທ່ຽວອາຊຽນທີ່ໄດ້ເຫັນຢູ່ນີ້ເນາະ ກໍເປັນງານທີ່ວ່າຄ່ອນຂ້າງໃຫຍ່ໃນລະດັບພາກພື້ນສຳລັບ 10 ປະເທດອາຊຽນ ເຈົ້າ
โดยผมเข้ามาถึงในงานนี้นึกว่าเป็นการท่องเที่ยวของลาวสปปลาวกลับกลายเป็นว่าเป็นความร่วมมือของอาเซียนทุกประเทศเลย
ແມ່ນ ມັນເປັນກອບການຮ່ວມມືຂອງ 10 ປະເທດອາຊຽນ ເຊິ່ງວ່າຢູ່ໃນງານກອງປະຊຸມລັດຖະມົນຕີອາຊຽນຈະມີການຈັດງານວາງສະແດງທ່ອງທ່ຽວ ເຊິ່ງເປີດໂອກາດໃຫ້ບັນດາ seller buyer ຫຼືວ່າຜູ້ຊື້ຜູ້ຂາຍມາພົບປະກັນໃນການແລກປ່ຽນຂໍ້ມູນ ການບໍລິການ ແລະກະເຮັດສັນຍາຮ່ວມກັນເພື່ອຮັບສົ່ງນັກທ່ອງທ່ຽວ ແລະກະຂາຍຜະລິດຕະພັນການທ່ອງທ່ຽວ
อ๋อดีจังเลย
ຂອງ ແຕ່ລະປະເທດ ເຈົ້າ
โอ้ดีจังเลยนะครับเพื่อความร่วมมือกันแบ่งปันกันบางทีคนอาจจะมาที่ไทยแล้วมาลาวคนจะมาลาวแล้วไปไทยไปประเทศอื่นๆขณะเดียวกันณเวลานี้ก็มีกองประชุม
ແມ່ນ ເຈົ້າ ແມ່ນເຈົ້າ ເປັນກອງປະຊຸມລັດຖະມົນຕີທ່ອງທ່ຽວອາຊຽນ ຈະເປັນລະດັບລັດຖະມົນຕີ ສ່ວນກອງປະຊຸມສຸດຍອດອາຊຽນແມ່ນຈະຈັດຢູ່ໃນທ້າຍປີ 2024 ອີກງານໜຶ່ງເຈົ້າ
อีกครั้งหนึ่ง เป็นปีที่ยิ่งใหญ่มากเลยนะปีนี้ของสปป
ເຈົ້າ ສຳລັບ ສ ປປ ລາວ
โอ้ต้องขอบคุณขอบคุณมากๆครับท่านมณีสากรนะแล้วแขวงหน้าๆนี้ผมจะรอเลยนะครับว่าจะไปไหนดี
ແມ່ນ ໂດຍ ເຈົ້າ ຂອບໃຈ ເຈົ້າ ຂອບໃຈຫຼາຍໆທີ່ຊ່ວຍໂຄສະນາການທ່ອງທ່ຽວລາວເນາະ ບໍ່ວ່າຈະເປັນແຂວງໃດກໍເຫັນທາງເພຈຂອງຄຸນນ້ອງຊ່ວຍໂຄສະນາ ເຈົ້າ ຂອບໃຈ ຫຼາຍໆ ໂດຍ ຂອບໃຈຫຼາຍໆ.
ขอบคุณมากๆเลยครับ และตอนนี้ผมยืนอยู่กับผู้บริหารและกันของสายการบินไทยประจำอยู่สปปลาวยังไงบ้างครับมาจัดงานที่ปีนี้ที่สปปลาว
อ๋อ ขอบคุณครับขอบพระคุณครับ ก็จริงๆเลยเรียนตามตรงก็ต้องขอบคุณทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับที่กรุณาให้การบินไทยเราเนี่ยเข้ามาร่วมอยู่ในพื้นที่ pavilion ของทีมของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยซึ่งครับช่วยแสดงศักยภาพให้เห็นถึงความเป็นทีมประเทศไทยนะครับผมว่าทุกภาคส่วนมีความพร้อมที่จะเข้ามาร่วมสนับสนุนในการผลักดันการท่องเที่ยวนะฮะเข้าประเทศไทยครับครับ
แล้วผมก็เห็นเดินวนรอบเนี่ยสามารถไปได้ทั่วประเทศไทยเลยนะ
ใช่ครับใช่ครับ
เห็นแต่ละหน่วยงานแต่ละสถานที่โรงแรมเนี่ยเข้ามาร่วมกันจัดงาน
ใช่ครับก็ประกอบกับว่าปีนี้เองเนี่ยเป็นทางประเทศลาวสปปลาวนะครับเขาจะเป็นเจ้าภาพการประชุมอาเซียนนะฮะซึ่งมันก็จะมีการจัดประชุมในภาพของอาเซียนเนี่ยอยู่ตลอดทั้งปีการเดินทางเข้ามาในลาวปีนี้น่าจะคึกคักน่าดู
อืม
นะครับครับ
เนาะฮะและนี่ก็คือหนึ่งบริการของการบินไทยนะแล้วผมก็ทราบข่าวมาด้วยเหมือนกันนะการเดินทางการจะเพิ่มเที่ยวบินเพราะว่าสปปลาวเนี่ยมีการเดินทางที่เยอะมากขึ้นการเดินทางที่เยอะมากขึ้นนะฮะเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับ
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ ผู้โดยสาร
ทั้งคนไทยผู้โดยสารและกัน
ครับผม ครับ
ขอบคุณมากๆเลยครับพี่ขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณมากๆเลยครับ
ครับผมขอบคุณครับครับ
ว่าปีนี้นะฮะสปปลาวเป็นเจ้าภาพนะครับเราลองไปดูกันนะครับแล้วก็ณปีนี้ก็เป็นปีการเปิดปีการท่องเที่ยว Visit Lao Year 2024 2024 นั่นเองนะครับเราก็จะเห็นว่าทั้งปีเนี่ย ทุกๆแขวง ทุกๆเพื่อนบ้านไม่ว่าจะเป็นบุญประเพณีหรือว่าจะเป็นเทศกาลอะไรก็แล้วแต่นะฮะเขาได้เตรียมตัวกันครับเพื่อที่ทำให้การท่องเที่ยวของสปป.ลาวในปีนี้คึกครื้นนะครับนำเงินตราเข้าสู่ ในประเทศนี้เพื่อให้มีกิจกรรมแล้วก็มีทางด้านการค้าเนี่ยเกิดการคล่องตัวเกิดการสะพัดนะครับไม่ใช่เพียงแค่เฉพาะสปป.ลาวนะฮะตอนนี้เขาจัดใหม่เพื่อความร่วมมือของทุกๆประเทศนานาประเทศนะครับสกัดขึ้นตั้งแต่วันที่ 22 ถึงวันที่ 27 นะครับคุณเข้ามาในงานเดียวคุณก็จะรับรู้นะครับว่าในประเทศอาเซียนเนี้ยเรามีสถานที่ท่องเที่ยวอะไรบ้างครับวันนี้ผมมาเจอน้องแคมรี่นะเป็นดาราสบายดีหลวงพระบางจำกันได้ไหม แล้วตอนนี้มีผลิตภัณฑ์ของตัวเองเหรอ
เจ้าแม่นแล้ววันนี้มาขอฝากเนาะเป็นผลิตภัณฑ์ข้าวลาวเจ้าเป็นขนมของฝากบ้านเราเอง เป็นข้าวโคบที่ว่าเราเคลือบ ช็อกโกแลตโดยแล้วก็มีหน้าต่างๆนำเจ้า
โอ้หมายถึงว่า ทำผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยทำให้กินได้ง่ายขึ้น
โดย
เคลือบช็อกโกแลต
หลายรสชาติแล้วก็เป็นของฝากแนะนำเจ้า
โดย
จังได๋ขอฝากให้พี่ชิมเบิ่งเด้อ
อ๋อขอบใจเด้อเป็นไงล่ะจำกันได้ไหมชื่อกันได้ไหมเป็นดาราเด้สบายดีผมกระปางนะ <laughs> นี่หาซื้อได้ที่ไหนเนี่ย
ตัวนี้เขาขายอยู่ที่สนามบินก็มีเนาะแล้วก็มีมินิมาร์ทมีพักสั้นเจมาร์ทต่างๆแล้วก็ก๊อกก๊อกก็มีโดย
หลายที่เลยนะ
ใกล้ที่จะเปิดบอนศูนย์ข้าวลาวบ้านข้าวลาวไว้นี่ละถ้าเปิดแล้วก็จะได้ขอเชิญทางพี่ไปร่วมนำเจ้า
ยินดีเด้อ
ทางแฟนรายการถ้ามีเวลาก็พยายามให้ข้าวลาวได้เด้อเจ้า
สนับสนุนผลิตภัณฑ์ลาวได้ <laughs> ผมโชคดีมากมาเจอเจ้าของตาดเยืองนะคนนี้แหละที่ผมไปมาสบายดีสวัสดีครับ
สวัสดี
อ๋อเป็นยังไงบ้างฮะงานนี้
เจ้าโอ้ดีหลายเจ้าถือว่าเป็นงานที่นัดพบปะให้กับ เอเจนซี่เกี่ยวกับท่องเที่ยวบริษัทท่องเที่ยวโรงแรมหรือว่ากิจกรรมที่เป็นอ้อมของการท่องเที่ยวได้มาพบปะกันแลกเปลี่ยนกันในบรรดา หลายๆประเทศที่เข้ามาร่วมงานมื้อนี้ถือว่ามีหลายท่านมาจากยุโรปหรือว่าอยู่เอเชียที่มาเป็น buyer และก็หลายๆประเทศที่เข้ามาร่วมในบรรดาประเทศอาเซียนเพิ่นก็ได้มาจัดบูธโปรโมทโฆษณาการท่องเที่ยวข้าพเจ้า คิดว่างานนี้เฮ็ดให้มีการร่วมมือเชื่อมต่อกันได้ ดีหลาย
ดีหลายเลยนะอันนี้เป็นอีกบูธหนึ่งนะฮะของอินชิลาครับนั่นคือที่ผมไปมาก็จะเป็น ภูผาม่านที่ผมไป Spidernet มาหรือว่าจะเป็นที่อินชิลาวังเวียงนะอยู่ที่วังเวียงอยู่ที่ปากเซก็กำลังจะเปิดนะที่หลีผีแต่ผมเคยไปที่คำม่วนมาที่นี่ก็คือที่ภูผาม่านครับแต่เขาบอกว่าเขามี VR เราอยากจะมาดูนะที่ผมไปจริงๆแล้วเนี่ยกับ VR เนี่ยจะเป็นยังไง
ตกใจ
อ่ะ โอ้ ใช่เลย เดี๋ยวก่อนนะ ใช่เลย ผมเดินชนใครเปล่า เดี๋ยวก่อนนะ <laughs> เออจริง ๆ นะ ตรงนี้ที่ผมไปยืนอยู่ตรง Spider Net แล้วเราต้องเกี่ยวเชือก มีมือเหมือนเราอยู่ด้วยเลยนะ เห็นเท้าเราด้วย
เหมือนจริงเหรอ
เหมือนจริงมาก ๆ เลย ถ้าผมเดินไปนี่ผมชนเลยนะ
ชนเลยชนเลย
ใช่ไหมต้องห้ามผมด้วยนะ เฮ้ย เดินได้ด้วยอ่ะ แล้วถอยหลังอ่ะ เออ ก็ได้นะ ไปได้เลยนะครับ ที่ภูผาม่านนะคำม่วนนะ เขาบอกเลยว่าม่วนหลาย ๆ โอ้โหอีกมิติเลย โดยขอบใจเด้อ โอ้ดีเลยฮะ มันคือสร้างประสบการณ์ใหม่ให้กับนักท่องเที่ยวนะ เพื่อให้เขาได้เรียนรู้ให้เขาได้มองเห็นก่อนนะ แล้วไปในสถานที่จริง และนี่แหละครับ นั่นคือการร่วมมือระหว่างประเทศอาเซียนด้วยกันนะครับ ซึ่งทำให้เกิดการแบ่งปันเกิดการผ่องถ่ายของนักท่องเที่ยวนะฮะแล้วก็ผู้ประกอบการครับได้มาร่วมกันนะฮะเราจะเห็นว่าแต่ละบูธเนี่ยแต่ละคนที่ทุ่มเทมากๆเลยนะในเครื่องแต่งกายในสถานที่ได้แบ่งปันกันไม่ว่าจะเป็นบริษัทห้างร้าน บริษัทของคนไทยเองก็ดีของฟิลิปปินส์เองก็ดีอินโดนีเซียเองก็ดีนะฮะและตอนเย็นนี้ครับตอน 6:30 นนั่นคือกองประชุมจะเกิดขึ้นนะครับที่โรงแรมดอนจันทร์ครับนั่นคือการภาครัฐได้มาประชุมการร่วมมือกันทางด้านการท่องเที่ยวนะฮะและที่นี่เป็นปีการท่องเที่ยวของสปป.ลาว Visit Lao Year ครับปี 2024 นะฮะทั้งปีมีการท่องเที่ยวเยอะแยะเต็มไปหมดเลย แล้วแต่ละแขวงก็จัดเตรียมสถานที่ท่องเที่ยวเอาไว้ครับไว้ให้เราได้ท่องเที่ยวได้เข้าไปและขณะเดียวกันทุกภาคส่วนกำลังจัดเตรียมกันครับเพื่อให้ได้เกิดการมาตรฐานสูงสุดนะฮะของการท่องเที่ยวครับณวันนี้จะมีการมอบรางวัลกันด้วยนะครับรางวัลยั่งยืนอาเซียนรางวัลโรงแรมสีเขียวผู้ประกอบการสีเขียวอาเซียนมั่นคงยั่งยืนเยอะแยะมากมายครับนั่นคือสนับสนุนให้ผู้ประกอบการได้เกิดมาตรฐานบริการอย่างจริงใจครับเพื่อให้นักท่องเที่ยวเนี่ยสะดวกสบายในทุกๆขั้นตอนนะแล้วเราก็จะเห็นว่าทุกๆบริษัทห้างร้านนะเข้ามามอบเสนอผลิตภัณฑ์ต่างๆเพื่อให้นักท่องเที่ยวในแต่ละชาติเดินทางได้อย่างสะดวกสบายครับที่นี่นครหลวงเวียงจันทร์สปป.ลาวคราวหน้านะครับเราจะไปไหนเราจะไปทำอะไรช่วยฝากกดติดตามกันด้วยนะครับกับช่อง Thai Lao Together ไปไทยมาลาวไปไหนไปกันไทยลาวไปด้วยกันสบายดีสวัสดีครับใจงามเนาะสปป.ลาวได้ <laughs> บ๊ายบาย